ผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้าน ปีนี้ เราจะพาไปไหว้พระแก้ปีชงค่ะ เราจะไปไหว้ที่วัดเล่งเน่งยี่เยาวราชนะคะ หรือวัดมังกรกมลาวาสเป็นวัดจีนในกรุงเทพนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะ ข้างในนะคะเข้าไปก็จะมีโคมแดงนะคะ ตามทางตลอดเส้นทางเลยค่ะ ทางข้างนอกและในวัดนะคะ ทางผู้หญิงสุแดดกับคุณผู้ช่วยนะคะ เดินทางไปโดยรถไฟฟ้านะคะ สะดวกมากค่ะ เพราะว่ามีสถานีวัดมังกรเลยนะคะ วัดเล่งเน่ยยี่เยาวราชเป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. 2414 บนถนนเจริญกรุง ระหว่างซอยเจริญกรุง 19 และซอยเจริญกรุง 21 โดยวัดมีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบทางจีนตอนใต้กุลช่างแต้จิ๋ว โดยวางเป็นแบบวัดหลวงหรือมีวิหารท้าวจตุโลกบาล เป็นวิหารแรก ตรงกลางเป็นพระอุโบสถ ข้างหลังพระอุโบสถเป็นวิหารเทพเจ้า เป็นวัดที่มีศิลปะสวยงาม วัดเล่งเน่ยยี่เป็นส่วนหนึ่งของคณะสงฆ์จีนนิกาย แห่งประเทศไทย ก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2414 ใช้เวลาก่อสร้าง 8 ปีด้วยกัน บางคนเรียกว่าวัดมังกร เพราะคำว่าเล่งหรือเล้งในภาษาจีนแต้จิ๋วแปลว่ามังกร คำว่าเน่ยแปลว่าดอกบัว คำว่ายี่แปลว่าวัด ทำให้มีชื่อวัดอย่างเป็นทางการ คือวัดมังกรกมลาวาส ซึ่งได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 สิ่งที่น่าสนใจภายในวัด จากประตูทางเข้าไปจะถึงวิหารท้าวโลกบาลทั้ง 4 มีเทวรูปเทพเจ้า 4 องค์ข้างละ 2 องค์ ในชุดนักรบจีน และถืออาวุธสิ่งของต่างๆ เช่น พิณ ดาบ ร่ม เจดีย์ โดยชาวจีนเรียกว่าซีไต่เทียงฮวก หมายถึงเทพเจ้าที่ปกปักรักษาคุ้มครองทิศต่างๆ ทั้ง 4 ทิศนั่นเองค่ะ ถัดต่อมาจากวิหารจะเป็นส่วนของอุโบสถ ซึ่งภายในอุโบสถประดิษฐานพระประธานของวัดคือพระโคตมพุทธเจ้า พระอมิตาพุทธเจ้า พระไภสัชยคุรุพุทธะทั้ง 3 องค์หรือซัมป่อฮกโจ้ พร้อมพระอรหันต์อีก 18 องค์ หรือที่เรียกว่าจับโบ้ยหล่อหัง ทางด้านขวายังมีเทพเจ้าต่างๆหลายองค์ ทั้งเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา หรือไทสุยเอียะ เทพเจ้าแห่งยา หรือหมอเทวดา ฮั่วท่อเซี่ยงซือกง และที่นิยมไหว้ขอพรมาก คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภ หรือไฉสิงเอียะค่ะ ทำให้จุดเด่นของวัดเล่งเน่งยี่แห่งนี้ คือการแก้ชงเสริมดวงชะตา ซึ่งผู้คนนิยมไปแก้ชงกันเป็นจำนวนมากนะคะ
สุขความอุดมสมบูรณ์พูนทรัพย์มอบให้กับทุกท่านนะท่านนะ จะได้เป็นสิริมงคลก็รอบวัดทั้งหมดนะครับ
ถ้าเราเดินทางมาที่วัดเล่งเน่งยี่จะแก้ปีชงเข้าไปด้านในนะคะ เขาก็จะให้เดิน ศรสีเหลืองนะคะ เพื่อจะไปจุดที่จะไปซื้อกระดาษนะคะ ที่เขียนชื่อของเราวันเดือนปีเกิดนะคะ ปีนักษัตริย์ของเราลงไปนะคะ เพื่อไปปัดตัวนะคะ ตรงเทพเจ้านะคะ แก้ปีชงนะคะ ทั้งหมด 12 ทีนะคะ ปัดจากหัวลงล่างนะคะ อันนี้ก็คือปีชงนะคะ ปีชงก็จะมีปีชง เดือนชง วันชง ยามชงนะคะ ปักกี้นะคะ ที่เขา มีให้ดูนะคะ